สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้ามาสู่เนื้อหาของ วิชาเทคนิคนะครับ อย่างแรกเลยเมื่อหลังจากที่เราเปิดโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นกราฟมีสีเขียวสีแดงเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ แท่งแล้วก็จะมีแท่งๆต่างๆเนี่ยนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือ แท่งต่างๆเนี่ยมีไว้บอกอะไรกับเราบ้างนะครับ ซึ่งเป็นส่วนอันดับแรกสำคัญมากก็คือ ถ้าเราอ่านพวกนี้ไม่ได้ในระดับหนึ่งเนี่ย มันก็คือเราต้องทำความเข้าใจนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่โอเค แท่งๆพวกนี้เขาเรียกว่า แท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนหรือภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า candlestick ก็คือ ความหมายตรงๆคือแท่งเทียนนั่นเองนะครับ แท่งเทียนเนี่ย สังเกตว่าขวามือนะครับมันเป็นเปรียบเสมือน ตัวบอกราคานะครับ ราคาถ้าขวามือด้านสุดก็คือราคาปัจจุบันวันนี้เผอิญตลาดปิดนะครับ ตลาดปิดอยู่ก็เลยถ้าถ้าตลาดเปิดมันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นไปขึ้นมาไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะก่อให้เกิดแท่งเขียวๆแดงๆเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ ทีนี้มาดูแท่งเทียนลักษณะของแท่งเทียนนะครับ มีสิ่งสำคัญสอง สองส่วนนะครับที่เราจะต้อง เอ่อรู้จักนะครับก็คือ อ่าเราจะวาดแท่งเทียนมาก่อนนะครับ แท่งเทียน อ่ะ อันแรกนะครับของแท่งเทียน มันที่เราเห็นนี่ก็คือเนื้อตัวของแท่งเทียนนั่นเองก็คือเขาเรียกว่าเป็น body หรือตัวแท่งเทียนนะฮะ อีกอันนึงก็จะเป็นเส้น นะเป็นเส้นอย่างนี้ ออกมานะครับ ก็คือไส้ของมันไส้ของมันนั่นเองนะ การ เดินทางอย่างที่บอกว่าแท่งเทียน เป็นตัวบอกราคานะครับเป็นตัวบอกพฤติกรรมของราคา เพราะฉะนั้นมาดูกันว่า เริ่มต้นก่อนสมมุติว่า เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ต้องให้ต้องอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง time frame นิดนึง ด้านบนที่เราเห็นคือหนึ่งนาทีห้านาทีสิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงนะครับ ใน ใน time frame แต่ละ time frame นะครับก็จะมี แท่งเทียนในแต่ละแบบแตกต่างกัน เข้าใจง่ายว่าอย่างนี้ก็คือว่าเมื่อเราเปิดกราฟห้านาทีนะครับ ก็คือหนึ่งแท่งนะครับเห็นไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีแดงเนี่ยหนึ่งแท่งเนี่ย จะเริ่มต้นที่ด้านล่างคือวินาทีที่หนึ่ง นะครับจนถึงจบ วินาทีสุดท้ายของห้านาที นะ แล้วก็ไปเริ่มแท่งใหม่ นับหนึ่งใหม่ แล้วก็ไปจบที่ ห้านาทีนะเพราะฉะนั้น ถ้า เรามาดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งแท่งเทียนเนี่ยก็จะเท่ากับ จุดเริ่มต้นของมันเนี่ยของราคาเนี่ยก็คือ หนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะ อ่ะกลับมา ดู ตัวแท่งเทียนก่อนครับ ทีนี้ เริ่มต้นสมมุติว่า ลักษณะของแท่งเทียนนะเดินทางมาก็จะ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงไปตาม วินาทีแรกสมมุติว่าเรากำลังดู time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วกันมันก็ขึ้นไปขึ้นไปจะขึ้นหรือลงก็แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้นสมมุติว่ามาครบที่หนึ่งชั่วโมงมาหยุดที่ตรงนี้นะครับ ก็จะก่อให้เกิด อ่า ก่อให้เกิด ไส้เออก่อให้เกิดตัว body ขึ้นมานะครับทีนี้ สังเกตว่ามันจะมีไส้มาด้วยนะครับมีไส้มาด้วย อ่ะไส้สมมุติว่าเป็นลักษณะนี้ นะครับ ตัว body เนี่ย เป็นตัวบ่งบอกถึงว่าสมมุติว่า วินาทีแรกราคามาเปิดที่ตรงนี้นะครับวิ่งไปขึ้นขึ้นลงลงไม่ว่าจะเป็นไงมามาจบที่ หนึ่งชั่วโมงเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะเป็นตัวของ body นะครับ ส่วนตัวไส้เนี่ย ถ้าถ้าตัว ราคาของ body เนี่ยครับตัวตัว ราคาเนี่ย วิ่งขึ้นไปนะครับวิ่งขึ้นไป ที่ตรงไหนเนี่ย แล้วมาหดกลับไปคือ body เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับจนกว่าจะจบครบหนึ่ง หนึ่งช่วงเวลานั้นของ time frame อ่ะ แต่ว่าตัวไส้เนี่ยจะเป็นตัวบอกถึงการเดินทางของราคานะครับ ก็คือว่าถ้าราคาเคยเดินทางขึ้นขึ้นไม่ว่าจะขึ้นจะลงเนี่ยไปสูงสุดที่เท่าไหร่ มันก็จะก่อให้เกิดไส้ ไส้ของแท่งเทียนนั่นเอง อ่ะ อาจจะเกิดลงมาด้านล่างได้ด้วยนะครับลงมาอย่างนี้อาจจะสั้นนิดอย่างนี้ก็คือให้รู้ไว้ว่า ราคาเนี่ยหลังจากเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ขึ้นไปหรืออาจจะลงแล้วก็ลงมาต่ำสุดตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนจนมาปิด ที่ตรงไหนก็จะกลายเป็นตัว body ของแท่งเทียนนะครับอ่ะทีนี้ ในกรณีที่ เกิด สีเขียวกับสีแดงนะครับ มา จริงๆถ้าในอันนี้คือเราเรายังไม่ได้เรียนรู้เรื่องการเรื่องการใช้โปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ตัวสีเขียวสีแดงเราสามารถตั้งได้จะเอาสีอะไรก็ได้นะครับแต่ผมใช้มาตรฐานก็คือใช้สีเขียวสีแดงเนี่ยมันดูง่ายดีนะครับ ก็คืออย่างนี้ ถ้าลักษณะของการเดินทางของราคาแบบแท่งเทียน ขึ้น อ่ะถ้าลงถ้าลงเอาลงก่อนดีกว่า ถ้าราคา แท่งแรกสมมุติเป็นสีเขียวก็คือ ราคากำลังขึ้นนะครับ ลบนี้นิดนึงครับ อ่ะ หลังจากจบแท่งแรกแล้วหนึ่งชั่วโมง ชั่วโมงที่สองนะครับ ชั่วโมงที่สอง ก็ราคาก็มาเปิดตรงนี้ครับอ่า แล้วมันก็เดินทางขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อย ปรากฏว่าราคาลงต่ำ ลงมาจากจุดเดิมนะครับ จุดจุดปิดราคาปิดเดิมที่ผ่านมานะครับ ถ้าเป็นด้านขาลงมันก็จะทำให้ ก่อให้เกิดแท่ง นะครับ สีแดงนั่นเองอ่าพอเข้าใจไหมครับ ทีนี้ ในบางครั้งก็จะมีอาจจะมีเส้นนิดๆหน่อยๆสั้นระยะก็แล้วแต่ลักษณะการเดินทางของราคา หลังจากนั้นนะครับ อ่ะก็เริ่มแท่งใหม่ขึ้นมา อีกนะครับเริ่มแท่งใหม่ขึ้นมา ก็ขึ้นไป ขึ้นไป ถ้าเอาก็ลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงครบหนึ่งชั่วโมงปุ๊บ ยังลงต่อก็เป็น สี แดงนั่นเองอ่าอาจจะมีไส้เหมือนเดิมก็คือราคาเคยขึ้นไปบริเวณนี้นะครับ อ่ะมาดูอีกสักแท่งสมมุติว่าหลังจากนี้ต่อไปก็เป็นการเดินทางของแท่งนะครับกลับตัวลงไว้แล้วก็ขึ้นมานะครับขึ้นมาปิดที่ตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับว่า ราคาขึ้นไปเหนือจากราคาปิดของอันที่แล้วนะครับก็จะก่อให้เกิดแท่งสีเขียว อ่ะอย่างนี้ก็คือลักษณะคร่าวๆของแท่งเทียนนะครับ ก็เป็นเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลบก่อน ทีนี้ ลบนิดนึงโอเค ทีนี้ลักษณะของแท่งเทียนนะครับ ลักษณะของแท่งเทียนนะ ก็จะมี หลากหลายมากเลยที่ถ้าเราถ้าเราลองมานั่งดูกราฟนะครับ ลองมานั่งดูกราฟก็จะมีรูปแบบจริงๆถ้าพูดกันแล้ว การดูแท่งเทียนเนี่ย มีการมีมีคนคือจริงๆเป็นอีกอีกวิธี เป็นอีกวิชาหนึ่งนะครับก็คือ บางคนเนี่ยเอาการเอาแท่งเทียนแต่ละแท่งเทียนเนี่ยมารวม และสังเกตพฤติกรรมของของมันนะครับ เพื่อจะไปหา เป้าหมายของราคาซึ่ง ค่อนข้างจะละเอียดอันนี้อันนี้ อันนี้ผมจะไม่เอามา จะเอาจุดสำคัญสำคัญมาให้พวกเรา ใช้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยากเกินไปแต่คือก็บอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วมันมีวิชาแท่งเทียนเฉพาะนะครับไว้อ่านเลยว่า แท่งเทียนถ้าเกิดแพทเทิร์นแบบนี้แบบนี้นะครับจะบ่งบอกถึงการกลับตัวหรืออะไรประมาณนี้นะครับเป็นเป็นอีกวิชาหนึ่งนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ จริงๆแล้วสรุปได้ว่าแท่งเทียนเนี่ยมันก็เป็นถ้าเรียกได้ว่าเป็น indicator อีกตัวหนึ่งที่ให้ให้การแสดงผลที่ค่อนข้างเร็วที่สุดนะครับ ทีนี้มาต่อกันด้วย แท่งเทียนเหมือนเดิมนะครับ ที่น่าสนใจหลักๆของแท่งเทียนนะมันก็จะมี มีแท่งโดยที่ก่อให้เกิดลักษณะแบบนี้นะครับ ก่อให้เกิด คือ บางครั้งเนี่ย เราจะเห็นว่าราคามันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมานะครับ แล้วมาหยุดที่ตรงนี้นะครับ มาหยุดที่ตรงนี้ อ่ะมาหยุดที่ตรงนี้ แถมยังมี ลักษณะของไส้นะครับยาวไปอย่างนี้ นะครับ ไปอย่างนี้ หรือบางครั้งนะครับก็จะมี แท่งอย่างนี้นะ แท่งอย่างนี้ อ่ะ เฮ้ยอ่ะ ทำไมไม่มาแฮะ อ่ะไม่เป็นไร โอเค อ่ะบางครั้งก็จะเป็นแท่งลักษณะนี้นะ นี่ทำไมตรงนี้ไม่ติด อุ้ยไปกันใหญ่เลย อ่ะ เดี๋ยวลบอันนี้ไปก่อนดีกว่า อ่ะ ลักษณะของแท่งนะครับ บางครั้ง ก็จะเป็น มีลักษณะแบบนี้ นะครับอ่า หรือ อาจจะเกิดอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะเป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับ สีอะไรก็ตามแท่งลักษณะแบบนี้นะเป็น แท่ง เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโดจิหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าแท่ง pin bar นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดู ใน ในกราฟจริงนะครับอ่ะเห็นไหมเราจะเห็นแท่งพวกนี้ เนี่ย สังเกต แถบนี้เป็นแท่งลักษณะที่เป็น เหมือน เหมือนมีไส้ยาวๆนะเห็นไหม อ่ะลองไปหากันดู นะครับไส้ยาวๆนะครับอันนี้ก็เป็น อย่างนี้นะเป็น เป็นโดจินะครับ เป็นโดจิอ่า อันนี้ก็มีนะครับ ทีนี้ มาดู ว่าเราทำไมต้องใส่ใจกับลักษณะของแท่งแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวพูดย้ำอีกนิดนึงว่าการอ่านแท่งเทียนที่ดีนะครับ ถ้าจะใช้กับมันเนี่ยให้ได้เต็มรูปแบบคือ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยมักจะมองแท่งแท่งเดียว จริงๆแล้วแท่งเทียนเนี่ยสามารถดูองค์ประกอบ แท่งอื่นประกอบด้วยถึงจะแม่นยำมากขึ้นนะครับ โอเค แต่ว่า อ่ะมาดูความหมายแท่งเดี่ยวๆก่อนละกันนะครับ แท่งแบบนี้นะครับ แท่งแบบนี้ หรือบางครั้งเนี่ยจะแทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เป็น body มีไส้เล็กๆนะครับ มีไส้แบบเล็กมากอย่างนี้นะ หมายถึงว่าสภาวะตลาดณปัจจุบันนั้นเนี่ย เริ่มที่จะหมดแรงแล้วก็คือว่า คือแรงซื้อกับแรงขายเนี่ย มันเท่ากันก็คือตลาดเนี่ยยัง ไม่ไม่สามารถจะเลือกทิศทางได้ละสมมุติว่า ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดกรณีที่กราฟกำลังขึ้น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 ไปแล้วไป ไปเจอแท่งแบบนี้อาจจะสองสามอันติดกันเนี่ย ก็คือเหมือนเหมือนตลาดขาขึ้นเนี่ยมันมันเริ่มที่จะ หมดแรงแล้วเพราะว่า มันไม่รู้จะเลือกไปทางไหนนะครับอ่า ส่วน โดจิอย่างนี้นะที่เป็นทิ่มมาอย่างนี้นะครับจะเห็นกันเยอะมากเลยก็คือทิ่ม เข็มขึ้นตัวไส้ขึ้นอยู่ด้านบน หรือไส้อยู่ด้านล่างอ่ะมาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงอ่า จุดหนึ่ง ที่ทำให้น่าสังเกตนะครับก็คือว่าเออเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงว่า อันนี้ข้ามเรื่องไปนิดนึงก็คือ อ่าการใช้ เอ็ม ที โฟร์ เราสามารถปรับ ความยืดหยุ่นนี้ได้ก็คือใช้เมาส์ซ้ายคลิกตรงบริเวณนี้นะครับอ่าแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะ ให้มัน แล้วแต่ว่ามันกว้างไปอะไรอย่างงี้ อ่ะมาดูกัน มาดูกันว่าที่กราฟหนึ่งชั่วโมง สังเกตว่าลักษณะพฤติกรรมของราคานะครับ ก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนรูปเทรนด์หรือมีการกลับตัวมักจะมี แท่งโดจิ นะครับเกิดขึ้นเสมอ นะครับเห็นไหม มีโดจิเกิดขึ้นเสมอนะครับก่อนที่จะ ราคาจะเปลี่ยนทิศทางอ่าอันนี้ก็คือเปลี่ยนลงมาเป็นขาลงนะครับ อ่ะมาดูอันนี้อย่างนี้ก็ชัดเจนมากนะครับอ่ะมาดูนะจุดนี้นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกว่ามันมีมันมีแท่งที่เป็นมี body ด้วยแล้วก็ปลายทิ่มมานะครับวิธีง่ายๆคือว่าถ้ามันเกิดแท่งที่มีไส้ยาวๆเนี่ย จิ้มลงไปด้านไหนเนี่ยก็คือให้มองว่า มันจะกลับตัวไปด้านนั้นกลับตัวฝั่งตรงข้ามนะอ่ะ ไม่ไม่จำเป็นอันนี้คือเราไม่เจาะลึกว่าจำเป็นต้องเป็นสีอะไรนะ นะก็คืออันนี้เห็นไหมก็คืออันนี้มีไส้มันละไส้ยาวๆอย่างเงี้ยนะ ง่ายๆหลักการที่จริงๆมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ถ้าถ้าพิจารณากันง่ายๆยกผมยกตัวอย่างแบบง่ายๆอ่ะราคากำลังขึ้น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 ไปนะ เสร็จปุ๊บ ราคามันก็เดินทางพยายามจะขึ้นอ่ะ แต่พอจบที่ที่อันนี้คือ time frame หนึ่งชั่วโมงที่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยราคาไม่สามารถยืน ยืนอยู่ได้ มันก็หดลงกลับมาทำให้เห็นตัว body สั้นๆ นั่นเอง แล้วก็จะมีไส้ เพราะไส้เนี่ย ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อคือไส้ราคาวิ่งไปตรงไหนมันก็จะเกิดไส้ตรงนั้นถูกไหมครับ ทีนี้จุดที่น่าสนใจก็คือเมื่อทำไมถึงเห็นเป็นเส้นและทำไมถึงมองว่า ราคาเนี่ยจะกลับตัวก็เพราะว่า แรงซื้ออันนี้คือด้านด้านตัวเขียวนะด้านขึ้น แรงซื้อเนี่ยเมื่อขึ้นพยายามจะขึ้นมันขึ้นไม่ไหวนะครับ ก็มีแรงขายพยายามถล่มลงมา อ่าถล่มลงมามันทำให้เกิดไส้นั่นเอง นะ ทำให้เกิดไส้ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยหลักจิตวิทยาก็คือตัวแท่งเทียนมันบอกชัดเจนอยู่แล้วว่า แรงแรงซื้อเนี่ยเริ่มน้อยกว่าแรงขายละ อ่ะ นะตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง ซึ่งมันจริงๆแล้วมันอยู่ใน เงื่อนไข ที่ผมเอาเป็นนัยสำคัญในการเข้าออเดอร์ทุกๆ ครั้งโดยเอาเอามาประกอบกับการใช้ indicator ตัวอื่นเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้เอ่อ indicator อีกหลาย ๆ ตัวนะครับ หลังจากนี้ก็ นั่นแหละก็คือจุดเนี้ยเป็นจุดที่ผมเอาไว้พิจารณา ซึ่งเป็นเป็นเงื่อนไขสำคัญเลย ถ้ามันไม่มีไอ้แท่งพวกนี้ผมอะบางทีแทบจะไม่เข้าออเดอร์เลยนะครับ มาดู นะ เห็นไหมก็มี ทุกครั้งที่มี แท่งเข็มเมื่อไหร่เนี่ย พวก doji นะมักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของราคาเสมอนะครับ นะหรือหรืออีกอันนึงถ้าตลาดเป็น sideway ก็ก็มักจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน คือมันยังไม่เลือกทางอะนะอันนี้อันนี้ก็เป็นช่วงของ sideway แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับ การต้องให้ระวังไว้นิดนึงว่าอย่างที่บอกว่าการดู การกลับตัวเนี่ย จะมาวัดกันอย่างเดียวว่าเกิดเข็มแล้วกระโดดใส่เลยอะไรเงี้ยมันบางทีมันก็ มันก็ไม่ไม่ถูกซะทีเดียวอะไรเงี้ยยิ่งในตลาด forex ที่มันแสบมากอย่างเช่นอาจจะเจอแท่งนี้นะ ใส่ sell เลยนะ บางคน ถ้าถ้าแบบ ยังอ่านเกมไม่เก่งอะไรเงี้ยพอพอมันเด้งกลับไปตรงนี้ปุ๊บ อ่าก็ ลังเลแล้วไม่ไหวแล้วหนี <laughs> อะไรเงี้ยถอยไปก่อนปิด cut loss ไปก่อนอะไรเงี้ย นะจริงๆต้องใช้ความรู้อย่างอื่นประกอบ จริงๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งถ้าตลาด forex เนี่ยมันมักจะแบบ ชอบเข้าจะเห็นบ่อยคือมันชอบเข้ามา มาชนราคาเก่าแล้วค่อยค่อยลงจริงอะไรเงี้ย ผมอาจจะพูด อันนี้คือยากไปหน่อยสำหรับ บทแรกของการการเรียนรู้เรื่อง indicator นะครับอ่ะ ทีนี้มันจะมีแท่งอีกแท่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง เอ่อเป็นแท่ง ลักษณะนี้ นะ เป็นแท่ง อย่าลบ ถ้าเรามอง นะ จะเห็นว่าเป็นลักษณะ อ่า เป็นแท่งอย่างนี้ แล้วก็ ถัดมาก็เป็นแท่ง อาจจะราคาปิด ราคาปิดเปิดเนี่ย เหลื่อมๆกันนิดหน่อย อันนี้เขาเรียกว่าแท่งคู่นะ แท่งคู่ แท่งคู่เนี่ย อ่า มี มีไส้นิดหน่อยก็ได้ มีไส้นิดนึงนะครับ มีไส้อะไรก็แล้วแต่นะ อ่ะ แท่งนี้เปรียบเสมือน แท่ง คือจริงๆมันเป็นแท่ง ถ้าเราจะเรียกว่ามันเป็นแท่งโดจิก็ได้ หรือเป็นแท่งเข็ม เพราะว่าอะไรไหมครับ เพราะว่า ถ้าเราดู แท่ง เทียนที่คู่กันเนี่ย ใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้สมมุติว่าเป็น time frame สิบห้า นาทีนะ แท่งหนึ่งแท่งคือ สิบห้า นาที แท่งนี้ก็อีก สิบห้า นาที ถ้าเราดู time frame สามสิบ นาทีเนี่ย ลักษณะของแท่งเทียนจะเป็นอะไรไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ย จริงๆผมทำผิดด้านนะเนี่ย เอาใหม่ดีกว่า ต้องเป็นจริงๆมันต้อง สลับด้านกันนะครับ มันต้องเป็น อย่างนี้นะ อ่ะ มันเป็นลักษณะนี้ แล้วก็แท่งถัดมานะ อาจจะ เป็นแท่งนี้ อ่า อ่ะ แท่งถัดมา ถ้า ถ้าสองแท่งนะครับ รวมกัน คือเราไปดูใน time frame ที่ใหญ่ขึ้น สมมุติว่าเรา อุ้ย หายไปไหน เอ่อ สมมุติว่าเรา รวมกันได้ละ นะ โอเค อ่า มีเข็มนิดนึง นะ สองอันเนี้ยมารวมกัน ก็จะก่อให้เกิด ถ้าเราดู time frame ที่ใหญ่ขึ้นก่อให้เกิดลักษณะของแท่งเทียนในรูปแบบ อย่างนี้ ถูกไหม ก็จะเป็นเหลือแต่ body คือสองแท่งเนี่ย เอามาหักล้างรวมกันนะ แล้วก็เหลือตัว body ยาวขึ้นมาเท่ากับข้างบน ถูกไหมครับ อ่า ทีนี้พอพอนึกภาพออกไหมว่า เมื่อเราเห็นแท่งคู่ เมื่อไหร่นะครับ มันไม่ได้แตกต่างกับ แท่งโดจิเลยก็คือเป็นแท่งกลับตัวเช่นกันนั่นเอง เดี๋ยวลองมาดูว่า ลองมาหาดูว่าแท่งคู่จะมีบ้างไหมนะ ก็เห็น คือจะเห็นได้อยู่เสมอๆนะครับ แท่งคู่แท่งคู่ นะแท่งคู่ ย้อนไปดูอ่าจริงๆตรงนี้ก็ ก็ใกล้เคียงนะครับก็คือมันเนี่ยอันนี้ก็เหมือนเป็นเข็มถ้ารวมกันเป็นหนึ่งเส้นเป็นแท่งคู่เหมือนกันนะแต่ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะ อันนี้อ่าจุดนี้จุดนี้แท่งนี้ก็เป็นถือว่าเป็นแท่งคู่นะครับ อันนี้ชัดมาก อ่ะเห็นไหม เมื่อเกิดแท่งคู่ก็คือไม่ต่างเข็มก็จะมีการกลับตัวของราคานั่นเองนะ อ่า ก็จบละสำหรับเรื่องแท่งเทียนแบบ พื้นฐานนะครับ ก็คือ ใครที่ เริ่มที่เป็นนักเทรดก็สิ่งแรกเลยนะครับก็คือการอ่านแท่งเทียน สำคัญมากนะครับ เมื่อเรารู้พฤติกรรมของมันแล้วว่า ทำไมถึงเกิดเส้นทำไมถึงเกิด body นะครับ เราก็ทำให้เราพิจารณาว่าราคากำลังไปเป็นยังไงแบบไหนนะครับ แล้วก็พัฒนาวิธีการอ่านแท่งเทียนเอาไปใช้กับ indicator ตัวอื่น นะครับ เพื่อให้ มีความแม่นยำมากขึ้นในการเทรดครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันนึงเพลินขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ว่าคือหลังจากที่เราดู แท่ง เราเรารู้จักแท่งการกลับตัวแล้วนะครับ ต้องรู้จักแท่งอีกแท่งหนึ่งนะ เพื่อที่จะเป็นตัวเขาเรียกว่าแท่ง confirm ดีกว่า เรียกว่าแท่ง confirm นะครับ อ่ะ มันตกหล่นไปนิดนึงอ่ะ เช่นอันนี้ อ่ะมาดูตรงนี้แล้วกันมาพิจารณาว่า เห็นไหมว่าเกิดเข็มขึ้นมานะครับ ก็ต้องมองว่าเราจะ buy แล้วนะสมมุติว่าใช้ความรู้แท่งเทียนอย่างเดียวนะ มองว่าเราจะ buy แล้ว แท่ง confirm นะครับ ที่เราต้องการนะ ก็คือ แท่งสีฝั่งเดียวกับที่เราจะจะเล่นนะจะเทรด ก็คือแท่งอะไรรู้ไหมแท่งที่มีลักษณะ ที่มัน ตันหัวตันอย่างนี้ เป็นแท่งที่เป็นหัวตันอย่างนี้ นะ ถ้าถ้าเรากำลังมอง มองว่าเราจะอยู่ข้างไหนนะก็ก็คือสีต้องอยู่ข้างนั้นด้วยนะก็คืออันนี้เรามองว่าเราจะ buy ละ แท่งต่อจากแท่งแท่ง แท่งต่อจากแท่ง doji เนี่ย ต้องเป็นแท่งที่มีความแข็งแรงเขาเรียกว่า จะเรียกว่ายืนได้ก็แล้วแต่นะครับหรือคือแท่ง confirm นั่นเอง นะ อ่ะสมมุติว่าเกิด doji มาก่อนอย่างนี้ แท่งต่อมาเนี่ยเป็นแท่ง confirm หมายความว่ายังไงก็หมายความว่าการเดินทางของขาขึ้นเนี่ยเธอมองว่าตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นขาขึ้น การเดินทางขาขึ้นเนี่ย เมื่อราคาเปิดมาเนี่ยปุ๊บ แล้วสามารถปิดได้ปิดได้เต็มอ่ะโดยที่ไม่มีไส้นะ อย่างที่บอกว่าถ้าแรงแรงแรงซื้อมันน้อยกว่าแรงขายมันก็จะย่นลงมา body มีน้อยนะครับ แต่อันนี้คือหลังจากที่ปิดได้เต็มๆเนี่ย ก็คือมีอาจจะมีไส้เล็กนิดหน่อยนะ อันนี้คือแท่งที่มีความแข็งแรงในด้านฝั่งนั้นแหละอ่ะอ่ะมาดูกัน เช่น ตัวนี้เห็นไหมว่า ตัวนี้ครับ ก็คือหลังจากเกิดเข็มมาละปุ๊บแท่งนี้นะ แท่งนี้เป็นแท่งที่ confirm แล้วนะว่าราคาเริ่มยืนขาขึ้นได้ได้อย่างแข็งแรงในระดับหนึ่งนะนะครับ เห็นไหมแล้วก็ต่อไปยิ่งอันนี้คือชั้นที่สองเนี่ยคือมั่นใจละ ตัวแท่งถัดมาเนี่ยปิดราคาปิดโดยไม่มีไส้ไม่มีอะไรเป็น body เต็มๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นแท่งที่ที่แข็งแรงมากนะ คือถ้าตามหลักของการดูแท่งเทียนอย่างเดียวนะ คือจุดจุดเข้าออเดอร์ผมก็เข้า ผมก็เริ่ม buy ในแท่งแรกนี่แหละ ใครเอาชัวร์ๆว่าแท่งที่สองเนี่ย สวนไปนะพอเกิดเข็มพอเกิดเข็มถัดไปเนี่ย อาจจะเพ่นละหนีอะไรเงี้ยถ้าใครเล่นสั้นอะไรเงี้ยนะ โอเคก็เป็นการดูแท่งเทียนเบื้องต้นนะครับ จบละนะครับ